สายถ่าย pack shot เนี่ยมีติดสตูไว้เลยนะครับ แก้ไขปัญหาได้แน่นอน สวัสดีครับผมซีต้าช็อปออนไลน์นะครับผมวันนี้นะครับมีอุปกรณ์ของ NEEWER ตัวหนึ่งทำมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนถ่ายสินค้าเลยนะอ่าหลายๆคนถ่ายสินค้าเนี่ยจะเจอปัญหาว่าสินค้าบางประเภทถ่ายค่อนข้างยาก เช่น นาฬิกา แก้วถ้วยชามต่างๆ เพราะอะไรมันจะเจอเรื่องของแสงสะท้อนเงาของแสงเนี่ยที่เข้ามาสะท้อนบนตัววัตถุนะครับผมไอการถ่ายพวกนี้บางทีถ่ายยากมากเขาเรียกว่าเงาของแสงเนี่ยทำได้ยากทาง NEEWER ได้ออกอุปกรณ์มาตัวหนึ่งมันคือ Shadowless Control for Box คืออะไร ตัวนี้มันจะเหมือนเต็นท์อันนึงหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวผมกางให้ดูก่อนนะ จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นเหมือนกระดาษไข อ่า และเวลาเราประกอบร่างมันเนี่ย มันจะเป็นเหมือนโดม อ่า เหมือนโดมอย่างนี้ จะเป็นกระดุมอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ประกอบเสร็จจะเป็นอย่างนี้ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ วิธีการใช้งานครับ ไม่ยากเลย เราต้องการถ่ายอะไรเนี่ย เราเอาของวางบนโต๊ะไว้เอาตัวนี้ครอบ แล้วคุณก็จัดแสงของคุณปกติ เอาของวัตถุที่เราจะถ่ายเนี่ย ปกติที่แบบว่ามีเงาสะท้อนอะไรเงี้ย ให้เราวางไว้ในนี้ แล้วเรา ถ่ายจากมุม top ด้านบน คือตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วย soft แสงให้ เพื่อให้สินค้าของเราเนี่ยไม่มีเงาสะท้อน ซึ่งไอ้ตัวเต็นท์เนี่ยมันให้มาทั้งหมด สาม ไซส์นะครับ สิบสี่ นิ้ว สิบห้า นิ้ว แล้วก็ ยี่สิบ นิ้ว อ่า หลายๆคนเนี่ยที่เจอปัญหาเลยนะ ถ่ายนาฬิกา ถ่ายพวกถ้วยแก้วอะไรต่างๆ มันจะขึ้นเงาอยู่แล้วใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่ง packaging สินค้าที่เป็นเงาเงามันๆเนี่ย อ่า ใช้ตัวเนี้ย ช่วยได้นะครับ มันทำการเขาเรียกว่า soft แสง อ่า เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะ อ่า เนี่ย ตัวอย่างถ้าเราถ่ายแบบปกติเนี่ยไม่มีตัว soft แสงนะสังเกตได้เลยจะเห็นเงาอยู่บนวัตถุ กับการเมื่อไหร่ที่เราใช้ตัวนี้ครอบลงไปนะครับ แล้วก็ถ่ายเข้าไปเนี่ย สังเกตเลยเงาสะท้อนทั้งหลายมันจะหายไปเลย อ่า ไอ้ตัวเนี้ยถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับ ใครกำลังที่ถ่าย product เนี่ยเจอปัญหาต้องแบบมานั่ง retouch ลบเงาทีหลัง ใช้ตัวนี้ครอบก่อนแล้วถ่าย ปัญหาของคุณจะหมดไปเลย พวกถ้วยชามเนี่ยจะเห็นเลยเคลือบเซรามิกต่างๆนะครับนาฬิกาเนี่ยเห็นชัดเลยแม้กระทั่งจิวเวลรี่หรือแม้กระทั่งพวกเหรียญที่เป็นเหรียญเงินเหรียญอะไรเงี้ยเวลาโดนแสงมันจะสะท้อนถูกไหมครับไอ้ตัวนี้จะช่วยคุณได้เนี่ยตรงเนี้ยถือว่าตอบโจทย์ใครนะครับที่กำลังถ่ายสินค้าถ่าย pack shot อยู่เนี่ยก็ลองดูตัวนี้ไว้พิจารณานะครับสำหรับเจ้าตัว NEEWER NK ศูนย์ ศูนย์ หก อ่าสายถ่าย pack shot เนี่ยมีติดสตูไว้เลยนะครับแก้ไขปัญหาได้แน่นอนครับผมถ้าลูกค้านะครับสนใจสินค้าที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับสามารถซื้อได้ที่ Zetaverse ทุกช่องทางตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe คลิปของเราไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทาง Zetaverse นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม